3แล้วเลขชี้กำลังของตัวคูณคือ คือ2เพราะฉะนั้นแล้วเลขชี้กำลังของผลคูณคือ
มีความสุข
ใช่ถูกต้องนี่แหละ
ยุค
เก่งมากเพราะฉะนั้นตอบได้แน่นอนนะตัวอย่าง
สมัย ร่วมใจ
เนาะเพราะฉะนั้นข้อต่อไปทำได้เนาะส่วนข้อที่1ย้อนกลับมาข้อที่1เขาบอกว่าความแตกต่างระหว่างตรรกยะและจำนวน
นำพา
ตรรกยะเพราะฉะนั้นมันจะมีตารางให้ใช่ไหมคะตารางให้แบบนี้
และเด็กแก้ปัญหาสารพันเราไม่เคยหวั่นร่วมด้วยช่วยกันทั่วทิศถิ่นไทย งานครูคือนวัตกรรมเรียนสอนพร้อมนำเทคโนโลยีสมัย
จำนวนเต็ม
แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาน่าสนใจอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่ครูใช้สร้างคน
กับเศษส่วน ทศนิยม แล้วก็ค่าพืชตรงนี้
เราสุขใจที่ได้เป็นครู
อันแรกตรรกยะ
จัดการเรียนรู้ครอบคลุมทุกชุมชน
ตรรกยะจำนวนเต็มมีไหม ตรร
เวลาใดที่ไหนเรียนได้ทุกคนสร้างตำนานของชนครูผู้มีอุดมการณ์
กยะเป็นจำนวนเต็มไหมคะมีจำนวนเต็มไหม จำนวนเต็มไหม ตรรกยะกับอตรรกยะ5ยกกำลัง4ต้องเอา5ไปทำอะไรกันคะ5ทำอะไรกัน
งานครู
ไปคูณกันเท่าไหร่
สอนพร้อมนำเทคโนโลยีสมัย
คูณกันเท่าไหร่ คูณกัน
แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาน่าสนใจอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่ครูใช้สร้าง
4 อะไร 4 อะไร 4ครั้ง มันก็จะได้เท่ากับออกมาเป็นเท่าไหร่
เราสุขใจที่ได้เป็น
5 คูณกัน4ครั้งได้เท่าไหร่คะ
จัดการเรียนรู้ครอบคลุมทุกชุมชน
5 คูณ5 ได้เท่าไหร่ คูณไปอีกได้เท่าไหร่
ทุกคนสร้างตำนานของชนครูผู้มีอุดมการณ์
ฮะ 25 เสร็จคูณไปอีก5ได้เท่าไหร่ แล้วคูณไปอีก ได้เท่าไหร่
1,000เฮ้ยไม่ใช่
มันจะไป 6,000ได้เท่าไหร่600อะไร
ไม่ใช่
ฮะ
งานครูคือนวัตกรรมเรียนสอนพร้อมนำเทคโนโลยีสมัย แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาน่าสนใจอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ที่ครูใช้สร้างคน เราสุขใจที่ได้เป็นครู จัดการเรียนรู้ครอบคลุมทุกชุมชน